นี่นะคะ ขนกล้าขึ้นรถค่ะ
ได้ค่ะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
<chuckles> ช่วยกัน จะได้เสร็จเร็วๆ
อ๋อไม่ค่ะ
ไหน
แน่แน่แน่
มาแล้วค่ะ ขนกล้าข้าว
มาค่ะคุณต่อค่ะ มาค่ะ
ดูข้างกัน
คิเรฮิโตเดส
เอ
<giggles>
อ
อืม
แฟนไม่อยู่
ถ่าย
อันนี้ก็เลยทำตาม
ถ่ายคลิปไว้ไปลงก่อน
อืม
ตั้งแต่นี่อยู่มาไม่เคยถ่ายคลิปไว้เลย
อืม
ใช่
นี่วิธีการเลี้ยงกล้าข้าวนะคะ
จริงๆพี่ อันนี้ได้จังหวะใช่ไหม
เห็นน้อยๆนี่เลยเงินเอ้ยเสร็จแล้ว
โอเค
ไม่รู้จะห้องไหนก่อน
เสร็จแล้ว
<chuckles> เสร็จแล้วค่ะ สำเร็จ ให้กิซังอุนเตนชิเตกุดาไซ
ไม่ค่ะมันขับคอเหรอ
นี่กินไม่ได้เหรอ
อันนั้นไว้อย่างนั้นแหละ มันปิดไม่ได้ โอเค
ใช่เขาเขียนมัน
บายบาย
บ๊ายบาย